ทุกคนครับ ก็ ยินดีต้อนรับครับ อ่ะ เอาละครับก็ ขอต้อนรับครับเข้าสู่รายการเส้นทางนักกีฬา Snooker ครับในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน อี พี ที่ สิบเก้า ครับ อี พี นี้ก็ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการที่มาแต่งแต้มสีสันครับเติมบรรยากาศความสนุกสนานที่ให้กับวงการ Snooker นะครับแล้วก็เป็นรายการที่มุ่งเน้นในเรื่องของสาระความรู้นะครับในทุกมิตินะครับแล้วก็จะทำให้คุณได้รู้จักกับ นัก Snooker ในอดีตและก็ปัจจุบันด้วยครับและก็สิ่งสำคัญครับ เเป็นรายการที่จะนำเสนอ accessory นะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับเคล็ดลับความรู้ต่างๆทุกแง่มุมในวงการ Snooker เลยครับ นี่คือรายการเส้นทางนักกีฬา Snooker ครับที่นำเสนอทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงนะครับทางเพจ Snooker นะครับทางเพจเส้นทาง Snooker นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ทักทายกันมาครับนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขกติกานิดนึงครับใครที่ดูอยู่นะครับก็ช่วยกันแชร์นะครับคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์นะครับอ่ะ แม่ ลืมแนะนำตัวครับผมปันโวเคนครับแล้วก็ขวามือผมน้องเฟรมโวเคนครับที่อยู่กันตรงนี้นะครับวันนี้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในรายการเยอะแยะเลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับเข้ามาแล้วนะครับรบกวนนิดนึงครับ อ่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำตามกติกาเงื่อนไขครับนี่คือของรางวัลประจำเดือนพฤศจิกายนครับนะครับหนึ่งแชร์ครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับใครที่ต้องการจะ สะสมนะครับในเรื่องของ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแชร์นิดนึง อ่า ผมแชร์ก่อน อ่ะเดี๋ยวให้น้องเฟรม แชร์ไปหน่อย นะครับ เอ๊ะผมแชร์ไปยัง นะครับ
แล้วมา
อ่าใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์นิดนึงครับคนละแชร์สองแชร์ครับนะครับ อ่า คนละแชร์สองแชร์
มีคุณ ในเรื่องของ มีคุณเบนซ์
มาแล้วนะครับ สวัสดี สวัสดีคุณเบนซ์นะครับสวัสดีคุณเคคุงนะครับ แล้วก็ สวัสดีน้องเก้ด้วยนะครับ
อ่าครับ
อ่า อี พี สิบเก้านะครับ อี พี นี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์นิดนึงครับคนละแชร์สองแชร์ อ่านะครับเข้ามาแล้วทำตามกติกาครับ ตั้งสาธารณะนะครับแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วก็แชร์ไปที่กลุ่มหนึ่งกลุ่มนะครับ เอ่อ เฟรมช่วยทักไปที่อ่า อ่านี่มาละ อ่าบอกว่าเข้ามาได้เลย บอกเข้ามาเลยนะครับอ่าโอเคครับผมนะครับ แชร์ แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับแล้วก็แชร์ไปหนึ่งกลุ่มนะครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพจนะครับก็รบกวนช่วยกดด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาพิมพ์กระทู้ว่า แชร์แล้วนะครับ อี พี สิบเก้า นะครับรายชื่อจะถูกสะสมครับจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเราจะมีการจับฉลากครับเพื่อลุ้นรางวัล ไม้คิวนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทในเดือนนี้เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับจากชัยคิวครับแหม แล้วก็ของรางวัลอื่นๆกำลังรวบรวมสะสมอยู่ครับเพราะว่า ยิ่งใกล้ๆสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย ของรางวัลก็จะเยอะขึ้นนะครับก็จะพยายามสรรหาของรางวัลมาฝากแฟนๆรายการทุกคนนะครับก็ยินดีทักทายขอต้อนรับทุกๆคนนะครับที่เข้ามานะครับ ถ้าพูดถึงคำคมครับนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยคุยกันเรื่องคำคมของ Snooker นะครับก็อยากจะนึกถึงคำคมคำนี้ครับใช้ได้เลยนะครับ ความเก่งไม่มีขายครับอยากได้ต้องซ้อมเอานะครับก็ถือได้ว่าเป็นคำคมที่คำคมข้างโต๊ะนะน้องเฟรมอ่าเป็นคำคมข้างโต๊ะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดความเก่งมันโคลนนิ่งได้ก็คงจะไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่เผอิญครับ การโคลนนิ่งเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เขาสำรวจมาแล้วครับว่าจริงๆแล้วการโคลนนิ่งเนี่ยมันไม่ดีครับ นะครับเหตุผลที่ไม่ดีคือเขาทำการวิจัยมาแล้วว่าการโคลนนิ่งเนี่ยส่งผลให้กับสัตว์ทุกๆตัวนะครับที่ถูกโคลนเนี่ยมันขยับไม่ได้นะครับเขาเลยไม่โคลนนิ่งกันนะครับ แปว <laughs> เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเออเพราะว่าโคลนออกมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่โคลนนิ่งออกมาเนี่ยมันมันขยับไม่ได้เขาเลยไม่ทำกันนะครับก็เอาเป็นมุกแข็งๆกันไปนะครับ <laughs> เออก็จริงๆแล้วเอ่อความเก่งไม่มีขายครับความแม่นไม่มีขายอยากได้ต้องซ้อมเอานี่คือกฎเหล็กของ Snooker ครับก็ใครที่อยากจะแม่นอยากจะเอ่ออยากจะเก่งนะครับก็ต้องซ้อมเอาสิ่งสำคัญครับอ่า เอาละครับในวันนี้ในรายการของเรานะครับ ก็ถือได้ว่ามีเรื่องราวสาระความรู้นะครับเข้มข้นมากเดี๋ยวมาติดตามก่อนแล้วก็ใครที่เกิดตรงกับวันนี้ครับแปดพฤศจิกายนมีหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยทำตามเงื่อนไขกติกาแล้วก็ เข้ามาพิมพ์ว่าวันเกิดนะครับตรงกับแปดพฤศจิกายนวันนี้คุณจะได้รับของขวัญครับเป็นพวงกุญแจนะครับลูกผีลายนะครับหนึ่งพวงนะครับอ่าใครที่เข้ามาแล้วก็จัดการเลยนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยครับโอ้ต้อง fever มากเลยนะครับนี่ นะครับนี่คือเรื่องราวที่เพิ่งจบไปเมื่อวานนี้ครับเอ่อ พี แปดสิบสอง รายการสุดท้ายของปีครับนะครับซึ่ง ก็เป็นที่ทราบกันดีเมื่อวานว่อนกันเลยใน Facebook ว่อนเลยครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่ เต็ม Facebook ไปหมดแล้วก็ทุกๆคนก็แสดงความยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจผมเองยังรู้สึกดีใจเลยสิ่งสำคัญคนรอบข้างครับแล้วก็ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ก็ยิ่งดีใจใหญ่นะครับถือได้ว่าเป็นผลงานอันสุดยอดเลยชูสี่นิ้วว่าเป็นโฟคิงนี่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนุกสงขลาด้วยนะครับกฤษณัทเลิศรัตน์สัตยาธรนะครับนี่ นะครับ นี่คือผลงานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับเออผมเองก็ดีใจอดดีใจไปด้วยไม่ได้นะครับถือได้ว่าเออเป็นอะไรที่เอ่อมีความรู้สึกว่าดีใจไปด้วยนะครับเพราะว่าน้องนุกแทงดีมากนะครับแล้วก็คู่ชิงก็เป็นที่ทราบกันดีว่าชิงกับน้องไผ่สากลนะครับนี่คุณแม่นะครับน่ารักมากเลยนะครับ อาจารย์ตีนะครับก็เป็นอาจารย์ของคุณนุกสงขลานะครับก็ไปแสดงความยินดีด้วยที่สำคัญนะครับก็ไปทำการมอบโต๊ะนะครับเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นโต๊ะไลเล่แท้นะครับมอบให้ซึ่งที่ผ่านมาคือตั้งเงื่อนไขไว้ว่าใครที่ทำแม็กซิมัมได้นะครับในรายการแข่งขันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแต้มก็จะได้รับเงินรางวัลจาก Eminent Air แล้วก็ยังมีโต๊ะสนุกจากอาจารย์ตี พี ที เอส ด้วยมอบให้นะครับก็ไปทำพิธีการมอบไปเรียบร้อยนะครับไม่มีใครทำได้นะครับมีแต่เฉียวๆนะครับก็น่าจะเอ่อเป็นโต๊ะที่มอบให้กับทางสมาคมไปก็คงจะเก็บไว้ไปมอบในรายการต่อๆไปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่านี่คือโฉมหน้าของน้องไผ่แทงดีมากเลยครับแทงดีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ สนุกสนานตื่นเต้นมากครับนะครับแล้วก็น้องไผ่ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจริงๆครับเพราะว่าได้แชมป์ ยู สิบเอ็ด มานะครับอ่า ยู ยี่สิบเอ็ด ขออภัย ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นแชมป์เยาวชนนะครับแล้วก็ขึ้นมาชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวน่าจับตามองครับนะครับ ฮะ
สัมภาษณ์ไหม
เออนะครับเดี๋ยวต้องดูคิวหน่อยอ่าแล้วก็ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับก็ฝากไว้ใครที่ชอบวิ่งรักการวิ่งแล้วก็มีเวลาก็อยากเชิญไปร่วมงานที่หัวหินครับในวัน ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับก็จะมีการจัดวิ่งนะครับที่หัวหินนะครับก็ในงานก็มีการไปร่วมงานของเหล่าบรรดาดารามากมายครับนะครับแล้วก็จะปล่อยตัวเป็นงานหัวหิน Super Fun on the Beach Night Run นะครับก็คือหัวหิน Night Run Super Fun on the Beach ครับก็เป็นงานวิ่งที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่จะวิ่งตอนเย็นครับแล้วก็วิ่งเลาะริมหาดไปนะครับ มีในงานนะครับจะมีคอนเสิร์ตนะครับมีบอลลูนนะครับมีกิจกรรมออกร้านอาหารชื่อดังของหัวหินนะครับใครที่สมัครไป คุณจะได้ทั้งเสื้อนะครับทั้งตุ๊กตามาสคอตนะครับแล้วก็มีบัตรชมคอนเสิร์ตบัตรรับประทานอาหารในงานคุ้มมากเลยครับนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าจับตามองและน่าไปร่วมงานมากครับใครที่สนใจก็ลอง search ดูครับที่เพจหัวหิน Night Run Super Fun on the Beach ครับนะครับก็เรียนเชิญไปใครที่รักการวิ่งนี่คืออีกหนึ่งงานที่น่าสนใจมากครับนะครับก็เอามาฝากกันจากหัวหินนะครับเอาละครับ ก่อนก่อนอื่นครับในรายการของเราในวันนี้ผมแจ้งให้ทราบก่อนครับว่า ในรายการของเราในช่วงต่อไปครับเราจะได้สัมภาษณ์อาจารย์หยิกสำโรงครับนักกีฬาที่คว้าแชมป์โลก ไอ บี เอส เอฟ นะครับ World Snooker Master นะครับถึงสามสมัยด้วยกันในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า นะครับที่สำคัญยังได้แชมป์อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงต่อไปที่สำคัญใครที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับหรือ สี่สิบ ต้นแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแก่แล้วฉันไม่อยากเล่นฉันไม่อยากจะเรียนฉันไม่อยากจะซ้อมเพราะว่ายังไงฉันก็ไม่มีความเก่งแน่นอนนะครับคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ครับเพราะว่าคุณจะต้องฟังสัมภาษณ์นี้นะครับคุณจะเปลี่ยนทัศนคติทีเดียวนะครับในช่วงสัมภาษณ์แล้วก็ในช่วงร้อยแปดพันเก้าเรื่องสนุกวันนี้เราได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษถึงสามท่านด้วยกันนะครับที่จะเข้ามา ร่วมคุยกันนะครับเป็นกลุ่มฟินิกส์ครับเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกถึงหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีสมาชิกที่เน้นกิจกรรมครับใครที่ซ้อม Snooker คนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีมิตรสหายนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่อยากเล่นการพนันนี่คือกลุ่มที่จะนำเสนอให้คุณเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็นำไป เอ่อไปจัดสร้างกลุ่มกันในอาณาบริเวณโต๊ะของคุณนะครับสิบคนก็ได้ยี่สิบคนก็ได้นะครับแล้วก็สร้างกิจกรรมการแข่งขันลีกที่ไม่มีการพนันครับแล้วก็สิ่งสำคัญเดี๋ยวช่วงร้อยแปดพันเก้าเราจะไปคุยกันในสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มถ้าคุณมีกลุ่มตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ได้นะครับมีแต่ได้นะครับมีการพัฒนาฝีมือนะครับมีการ ทำให้คุณได้เสริมสร้างแคลเซียมนะครับมีการจัดคลินิก Snooker โดยเฉพาะคนที่มีความสามารถในกลุ่มของคุณก็เอานำมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในช่วงร้อยแปดพันเก้าเรื่องสนุกนะครับแล้วก็ช่วงเปิดกล้องสองคิวเราก็จะไปดู ไม้คิวของแขกรับเชิญของเราคืออาจารย์หยิกสำโรงนะครับก็ติดตามได้ในช่วงเปิดกล้องสองคิวเอาละครับในช่วงต่อไป